นี่คุณ นี่มันแผงฉันนี่ มาแย่งที่ฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
แย่งอะไรตรงไหน แผงเนี่ยผมจ่ายค่าเช่าที่มานะ ถ้าคุณมีปัญหาก็ไปคุยกับเฮียเขาเองสิ
นี่จ้า ขอบคุณนะจ๊ะ
ซื้อผักไหมจ๊ะ มัดห้าบาทเอง ลินนี่จะรีบไปไหนอะ
จะรีบกลับห้อง
มากลับห้องอะไรตอนนี้ นี่เพิ่งเที่ยงอยู่เลยนะ
วันนี้วันอะไรอะ
วันศุกร์สุพรรษา
เออ ไม่ใช่ วันนี้วันหวยออก ฉันต้องรีบกลับไปลุ้นหวยที่ห้อง
เอ้าแล้วทำไมลินไม่ลุ้นหวยที่นี่เอาอ่ะ ขายของไปด้วยลุ้นหวยไปด้วยก็ได้นี่ไม่จำเป็นต้องกลับไปที่ห้องเลย
ไม่เอาอ่ะ ฉันชอบความเป็นส่วนตัว กลับไปลุ้นที่ห้องดีกว่า มีฟีลลิ่งดี
จ้าว่าที่เศรษฐีคนใหม่
เออเข็ม พรุ่งเนี้ยเดี๋ยวฉันฝากบอกเฮียด้วยนะว่าฉันไม่มา
ก็ไปไหนอีกละเนี่ย
ก็เผื่อพรุ่งเนี้ยฉันถูกหวยรางวัลใหญ่ขึ้นมา ก็ต้องไปใช้เงินก่อนอ่ะ
อ๋อก็เงี้ยแหละเนาะคนมีเงินน่ะ
อืม
เออแล้วถ้าไม่ถูกขึ้นมาทำไงอ่ะ
เข็มนี่ปากเสียจริงๆเลย คนกำลังมือขึ้นอยู่
จ้า
โอ๊ย ก็ถ้าไม่ถูกอะก็ก็คงจะไปซื้อน้ำใบบัวบกกินละมั้ง จริงๆเลย กลับก่อนนะเข็มนะ
จ้า
อะลืมไปเลยอะ นี่ ฉันฝากจ่ายค่าเช่าให้เฮียหน่อยนะ
เออลิน ค่าเช่าแผงปกติมันร้อยห้าสิบบาทไม่ใช่หรอแล้วทำไมลินจ่ายให้เข็มแค่เจ็ดสิบห้าบาทเองอะ
อ้าว ก็ฉันมาครึ่งวันน่ะ ฉันก็จ่ายเจ็ดสิบห้าบาทน่ะถูกแล้ว เพราะฉันน่ะเคยบอกเฮียตั้งหลายครั้งแล้ว
ลินแต่ฉันว่ามันไม่ดีหรอกนะขายของแค่ครึ่งวันแบบเนี้ยไปไปมามาหายหายอ่ะเดี๋ยวลูกค้าเขาก็ไม่มาซื้อร้านเธอหรอกแล้วยิ่งร้านเธอเนี่ยนะคนพลุ่งพล่านอยู่ด้วยขายดิบขายดีถ้าเธอไม่มาระวังเฮียเขาอ่ะจะไปปล่อยให้คนอื่นเช่าแทนนะ
ไม่หรอก ก็ฉันน่ะคุยกับเฮียตั้งหลายรอบแล้วว่าถ้าฉันมาครึ่งวันแบบเนี้ยฉันก็จะจ่ายครึ่งเดียว และถ้าวันไหนฉันไม่มาฉันก็แค่ไม่จ่าย ก็คุยกันแล้วว่าโตๆกันแล้วเนาะ ฝากด้วยนะเข็ม
จ้า ผักไหมจ้ามัดห้าบาทเองจ้า
เข็มค่าเช่าที่มา
นี่จ้าของฉัน เออเฮียลินมันฝากมาจ่ายค่าเช่าที่ของมันด้วยนะเจ็ดสิบห้าบาท
ฮะ นี่ลินมาครึ่งวันอีกแล้วเหรอ
ก็เห็นลินบอกเฮียแล้วนี่ว่ามันจะหยุดทุกวันหวยออกอ่ะ
เฮียก็คิดว่ามันพูดเล่นไม่คิดว่ามันจะหยุดทุกงวดแบบนี้จริงๆ
จ้า เออเฮียลินฝากมาบอกฉันน่ะว่าให้บอกเฮียด้วยว่าวันพรุ่งนี้อ่ะมันไม่มาขายของนะ
เอ้าไม่มาขายของอีกเหรอ นี่ลินไม่ไหวแล้วนะถ้ามันยังทำแบบนี้อยู่อ่ะเฮียจะปล่อยที่ของมันแล้วนะรู้ไหมมีคนอ่ะมาถามเฮียหลายครั้งแล้วแต่เฮียไม่ยอมปล่อยเพราะเห็นใจมันอ่ะ
ฉันว่าเฮียใจเย็นๆก่อนเถอะลินมันอาจจะมีธุระของมันจริงๆก็ได้อ่ะ แล้วอีกอย่างนะลินมันก็ขายของที่นี่ตั้งนานแล้วด้วย เดี๋ยวฉันจะไปบอกลินมันเองนะเฮียเฮียอย่าเพิ่งไปปล่อยที่ให้คนอื่นเลย
ก็ได้ยังไงก็ไปบอกมันที ว่าอย่าหยุดบ่อยไม่งั้นอ่ะเฮียจะปล่อยที่จริงๆละ
จ้า
ขายของดีๆไม่ชอบคงอยากนั่งนอนอยู่บ้านมั้ง
อืม ฮะ หกแปดสาม โอ้ย รางวัลที่หนึ่งไม่เข้าสักตัว ซื้อหวยอะไรเนี่ยไหนบอกว่าเลขเด็ดเลขเด็ด จริงเลย เนี่ยอะไรนะ ไม่เข้าสักตัว เนี่ย ว่าไงเข็ม
เป็นไงบ้างอะลุ้นหวยอยู่ที่บ้านอะเป็นไงถูกไหม
<laughs> ถูกกินนะสิ แล้วโทรมามีอะไรหรือเปล่าเนี่ย
โอ้ยเขียนว่าลินอะกลับมาขายของได้แล้วนะ เฮียหนึ่งอะเขาฝากมาบอกถ้าเธอไม่มาขายของอะเฮียจะปล่อยให้คนอื่นเช่าที่แทนแล้วนะ
เออเข็มจะไปพูดเยอะนี่เป็นเพื่อนนะไม่ใช่เป็นแม่พูดอยู่นั่นแหละมีอะไรอีกเนี่ย
ยังไงก็รีบกลับมาขายของไวๆแล้วกัน
เอองั้นก็แค่นี้ล่ะ พวกเข็มแท้เลย ตั้งแต่เช้าแหละขัดลาบขัด เงินทองจริง
ขนมกรุบกรุบกรอบกรอบทุกอย่างสิบห้าบาทเลยนะครับ แวะกินแวะชมแวะดมดูก่อนได้นะขนมครับ
นี่คุณ นี่มันแผงฉันนี่มาแย่งที่ฉันแบบนี้ได้ยังไงอะ
แย่งอะไรตรงไหนแผงเนี่ยผมจ่ายค่าเช่าที่มานะถ้าคุณมีปัญหาก็ไปคุยกับเฮียเขาเองสิ
แล้ว แล้วดูนี่ดิ ขนมเนี้ยก็ขายเหมือนฉันได้เลย และนี่อะไร ข้าวแตน รับมาจากที่เดียวกันชัดๆเลยอ่ะนี่มันก๊อปปี้เพจชัดๆเลย
ผมจะขายของอะไรมันก็เรื่องของผม คุณเกี่ยวอะไรด้วยอะตำรวจมันจับหรือไง
เออ นี่เข็มทำไมเข็มไม่บอกเฮียเขาล่ะว่าฉันอะไปทำธุระแล้วดูดิปล่อยให้คนอื่นมาเอาแผงฉันไปได้ยังไงอะ
ฉันบอกเฮียแล้วลินว่าเธอหยุดหนึ่งวัน แต่นี่ลินอะเล่นอยู่ตั้งสามวัน เฮียเขาก็ปล่อยที่ให้คนอื่นเช่าไปแล้วดิ
แล้วทำไมแกไม่อธิบายให้เฮียเขาเข้าใจล่ะว่าฉันอะไปทำธุระ
ฉันก็อธิบายไปหมดแล้วนะลิน แต่เฮียเขาตัดสินใจมาแล้วอ่ะจะให้ฉันทำยังไงได้ ฉันไม่มีสิทธิ์ไปยุ่งเรื่องที่ของเขาหรอกนะ
นี่แกอิจฉาฉันใช่ไหมล่ะเห็นว่าฉันอะขายของดีกว่า อีกเพื่อนทรยศ
ลิน
ใครเอาข้าวของมากองตรงนี้เนี่ย จ่ายค่าเช่าเหรอ นี่ ถึงกับเปลี่ยนลูกบิดแล้วเลยเหรอ โอ๊ย เออไม่อยู่หอนี้ก็ได้วะ อยู่ที่อื่นก็ได้
สวัสดีจ้ะลิน มาขายของแล้วเหรอ
เรารู้จักกันด้วยเหรอ อย่างฉันน่ะไม่ค่อยรู้จักใครหรอกนะ ยิ่งเป็นพวกเพื่อนขี้อิจฉา
เออแต่วันก่อนฉันเห็นเธอนอนข้างถนนน่ะ แล้วนี่ลินเอาเงินไหนไปซื้อของอ่ะ
อย่างฉันน่ะก็ไม่ได้มีเงินอย่างที่เธอเห็นนั่นแหละ แต่ว่าฉันโชคดีอ่ะ พอดีว่าเฮียหนึ่งเขาให้ฉันยืมมาลงทุนก่อน ไม่ได้เหมือนใครบางคนขี้อิจฉาริษยาตีสองหน้า
ลิน
ฮะ
กลับมาขายของแล้วเหรอ
สวัสดีค่ะเฮีย
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แบบให้ฉันมาขายที่เดิมอ่ะ ถ้าไม่ได้เฮียนี่ฉันต้องลำบากแน่ๆเลยอ่ะ
จะมาขอบคุณเฮียทำไมคนที่ต้องขอบคุณอ่ะคือเข็มนู่นรู้ไหมว่าเข็มอ่ะเป็นคนมาบอกเฮียเองนะให้ช่วยเหลือลิน
ทำไมต้องขอบคุณเขาด้วยอ่ะนี่เฮียไม่รู้เหรอว่า เพื่อนอ่ะมันขี้อิจฉาริษยาฉันขนาดไหนอ่ะ
แต่จริงๆแล้วมันเป็นอย่างนี้นะลิน
นี่จากค่าเช่า เออเฮียฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องเฮียหนึ่งเรื่องอ่ะ
จะขอร้องอะไรอ่ะ
เฮียให้รินมันกลับมาขายของที่ล็อกเดิมได้ไหมอ่ะ
จะให้เฮียทำแบบนั้นได้ไงรู้ไหมว่ามันมาบ้างไม่มาบ้างแบบเนี้ยเฮียเสียระบบหมดแล้ว
แต่เฮีย รินมันลำบากจริงๆนะตอนเนี้ยฉันเห็นน่ะว่ามันไม่มีที่ซุกหัวนอนแล้วอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะไปขายของที่ไหนได้ด้วยอ่ะ
ก็ได้ เฮียจะให้โอกาสมันนะ เดี๋ยวเฮียจะเป็นคนโทรบอกมันเอง
ขอบคุณมากเลยนะเฮีย
จริงเหรอคะ
อืม
เข็มฉันขอโทษนะที่เข้าใจเข็มผิดไปอ่ะ ยังไงก็ขอบใจมากเลยนะ
อืมฉันเข้าใจแกแหละ ฉันก็ไม่เคยโกรธแกอยู่แล้ว
จริงเหรอ
อืม
ขอบคุณจริงๆนะแล้วก็ขอบคุณเฮียด้วยนะคะที่ให้โอกาสฉันกลับมา ขายแผงเดิมแบบเนี้ย
แต่คราวหน้าคราวหลังอ่ะอย่าขาดอีกนะไม่งั้นเนี่ยเฮียจะไม่ให้โอกาสละ
ได้เลยค่ะเฮียเดี๋ยวฉันนะจะมาขายของทุกวันไม่มีวันหยุดเลยจ้ะเดี๋ยวอย่างแบบวันหวยออกฉันก็จะมาฟังหวยที่นี่เลย
ดีละอย่างนั้นเดี๋ยวเฮียขอตัวก่อนนะ
แล้วเฮียไม่ช่วยพวกฉันซื้อของหน่อยเหรอ
เฮียไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มาไว้วันหลังเนาะ
<laughs> จ้าจ้า ขอโทษนะเข็ม
ไม่เป็นไรมาเดี๋ยวฉันช่วยจัดของให้
อ่าขอบใจจ้า
รถของมาขายเยอะเลยนะวันเนี้ย
ใช่ฉันก็ไปรับจากเจ้าเดิมมานั่นแหละ